เอาล่ะ นะครับข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลในส่วนของสองตัวนะครับชุดสองตัวนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าสองชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ต้องบอกเลยว่านะครับได้ทำการคัดเน้นให้นะครับ อย่างเช่นนะครับสูตรหวยเนี่ยนะครับของ Apple นะครับก็คืองวดที่หนึ่งเนาะ งวดที่หนึ่งนะครับวิธีคิดคำนวณเนี่ยในส่วนของตัวหลักสิบให้ใช้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็คือ หลักร้อยบวกหลัก หน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกหกคงที่อย่างเช่นสองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับฉะนั้นให้เราใส่เลขสี่แล้วก็บวกหนึ่งคงที่เป็นเลขห้าต่อมานะครับก็คือในส่วนของชุดหลักหน่วยแล้วทีนี้ทุกท่าน หลักหน่วยเนี่ยนะครับใช้นี่เลยตามสเต็ปของเพื่อนก็คือหนึ่งเลขจะได้ไม่เคลื่อนหนีเนาะ เจ็ดบวกสองเป็นเก้าจากนั้นนะครับผมเก้าเนี่ย บวกเจ็ดคงที่เห็นไหมครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกก็ใส่เลขหกไปเลยครับจากนั้นเนี่ยนะครับหลักสิบเราจะใช้บวกหนึ่งแต่ว่าตัวเนี้ยเราบวกสองเข้าไป ก็จะได้แปดฉะนั้นนะครับจับคู่แล้วจะได้สี่ หก สี่ แปดและก็ห้า หก ห้า แปดผลที่ออกก็คือเลขสี่ สี่ หกนั่นเองสรุปแล้วก็คืองวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของเลข ชุดสองตัวบนนะครับเห็นไหมครับเอาล่ะสำหรับงวดแรกก็ผ่านไปนะครับไอ้เบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะสมาชิกทุกท่าน กำลังใจนะครับคือสิ่งที่สำคัญเอาเป็นว่าหวยทุกสูตรต่อไปนี้นะครับได้ทำการคัดเน้นให้ถึงจะเอามาลงให้กับสมาชิกนะครับผิดถูกตรงนี้แนวทางตรงนี้ผมก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ ในงวดถัดมานะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับวิธีคิดก็คือสี่นะครับบวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกนะครับคงที่แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับให้เราใส่เลขสี่ครับ ปากกาก็เนาะ สี่นะครับเพิ่มไปหนึ่งแต้มสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้า ต่อมานะครับ หลักหน่วยของเรานะครับก็คือเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบเก้าก็ให้เราใส่เลขเก้าเลยครับ เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ดเห็นไหมครับทีนี้นะครับเราก็จะได้ที่สี่ เก้า สี่ หนึ่งและก็ห้า เก้า ห้า หนึ่งนะครับอ่ะเห็นไหมครับ ผลสรุปแล้วนะครับในส่วนของชุดสองตัวล่างของเราในงวดนี้ออกอะไรครับอ่าสองตัว บนนะครับออก เก้า ห้า หนึ่งนั่นก็หมายความว่าเรานะครับเข้าโอ้โหเข้าสามตัวเลยเหรอ นะครับเห็นไหมครับอุ้ยเข้าสามตัวเลยนะครับผมเก้า ห้า หนึ่งเนาะ ออกมาบนนะครับงวดนี้ เป็นงวดที่สองแล้วฉะนั้นสูตรทุกกรณีถ้ามันเดินถึงสองแต้มอ่าสองงวดนะครับ เรามีโอกาสลุ้นได้ถึงสี่งวดเลย นะครับตรงนี้ เหมือนเดิมครับผมเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกนะครับ สิบสองบวกหกก็เป็นสิบแปดนะครับ และแปดบวกหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเก้า เห็นไหมครับต่อมานะครับก็คือในส่วนของชุดหลักหน่วยนะครับก็คือเจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบแปด บวกสองเข้าไปนะครับเป็นสิบเห็นไหมครับอ่ะวิธีจับคู่นะบางท่านอาจจะยังไม่รู้เนาะเอ้ยมันเข้าได้ไงอะไรยังไงจับยังไงนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้จริงคนรู้ก็รู้ของคนไม่รู้ก็ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับงวดหนึ่งอย่างเช่น ให้ใช้แปดแปดอย่างนี้นะครับก็คือให้จับนี้ แปดศูนย์ เก้าแปดและเก้าศูนย์นั่นเองนะครับวิธีจับฉะนั้นมันก็จะออกมานะครับที่สี่ชุดตรงเท่านั้นนะครับผลที่ได้นะครับก็ตามนี้เลยและทีนี้หวยออกเลยครับหวยออกเก้าเก้าศูนย์เอาละเห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยภายในสามงวดนี้เราเข้ามาในตำแหน่งของเลขสองตัวบนทั้งนั้นเลย นะครับต่อมานะครับงวดที่สี่นะครับเก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกนะครับเป็นสิบเก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบนะครับนั่นก็หมายความว่า นะครับเราชุดนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นงวดเมื่อกี้นี้เองเราได้ที่เก้าและศูนย์แล้วทีนี้หลักหน่วยนะครับก็คือห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับ สิบบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบเจ็ดเอาละเก้าเจ็ดนี้ช่างสวยเหลือเกินครบสามตัวอีกแล้วนะครับ เก้าเจ็ด เจ็ดบวกสอง เป็นเก้านะครับยิ่งในกรณีอย่างนี้นะครับหวยเนี่ย คือต้องบอกเลยว่า โอกาสที่เรานะครับจะเข้าในตำแหน่งของเลขบนเนี่ยผมว่ามีเปอร์เซ็นต์แน่นอนอย่างเช่น ก็สูตรนะครับตามที่ทุกท่านเห็นแล้วก็เดินมาทั้งหมดนะหนึ่งงวดสองงวดสามงวดเลย และไม่พอนะครับสามงวด ขอเป็นงวดที่สี่ได้ไหมได้ครับ นี้เลย เก้าเจ็ดเนาะและผลรางวัลออกก็คือเดี๋ยวผมจับจับชุดให้เนาะ จะได้ที่เก้าเจ็ด นะครับแล้วก็ วิธีจับให้จับอย่างนี้นะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ด ส่วนใครที่ อยากได้ในส่วนของเผื่ออยากจะได้ในส่วนของครบสามตัวเนี่ยก็ลองใช้ภายในสี่ตัวนี้นะครับ ให้ใช้ภายในสี่ตัวนี้นะครับเผื่อยังไงมันก็สูตรมันมาอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครใจร้อนเนาะก็ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเต็มๆเลยเป็นงวดที่สี่ นะครับ คือผมต้องบอกเลยว่าหวยเนี่ยนะครับ แม่นมากกับชุดนี้ เห็นไหมครับก็คัดสรรมาให้เป็นอย่างดี เอาล่ะ นะครับในงวดถัดมาเนี่ยนะครับก็คือ อของงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ สิบหกธันวาคมนะครับขอให้ทุกท่านมีตังใช้สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมดังใจปรารถนาทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสองห้าหนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับและสองตัวล่างของเราคืออะไรครับหนึ่ง สี่เนาะ ใช่ไหมนะครับอ่าโอเคนะครับ เรานะครับมาดูว่าชุดสองตัวเราเนี่ยนะครับมันจะลงเอยนะครับ ที่ ตัวเลขถ้าเกิดมันไม่ออกห่างกันนะ โอกาสผมบอกได้เลยว่าหวยเนี่ยนะครับออกไม่ห่างกันแน่นอนและก็โอกาสที่เราจะถูกมีสูงพยายามอย่าให้ห่างกันถ้าห่างกันเนี่ยถือว่า ต้องพิจารณาก่อนนะครับค่อยนำไปไอ้นี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหกนะครับเห็นไหมครับหวยบทมันจะไม่หนีห่างกันเนี่ย มันก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้นั่นก็หมายความว่าศูนย์ นะครับบวก อันนี้เก้าหนึ่งเนาะขออภัยด้วยนะครับผมอ่า Apple เขียนผิดเนาะโอ้โห ขออภัยนะครับผมนะตัวนี้นะครับทุกคนก็ทราบอยู่แล้วเนาะเป็นเก้าหนึ่งเนาะนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งบวกหก นะครับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดมาแล้วตัวที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ตัวที่สองก็คือเลขแปด เห็นไหมครับเราจะได้ทันทีเลยว่าเจ็ดกับแปดเนี่ยมาตำแหน่งหลักสิบนะครับเอาล่ะหลังจากที่เราได้หลักสิบแล้วเราไปดูที่หลักหน่วยนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับของที่เนี่ยเป็นสิบสี่โอ้โหสวยงามมาก และสี่บวกสองเป็น หก คือผมบอกเลยนะชุดนี้เนี่ยนะครับ โอ้โหชอบอ่ะมันรู้สึกผูกพันกับชุดนี้มากยังไงไม่รู้นะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดหกผมเชื่อว่าต้องโดนอ่าโดนใจใครหลายท่านแน่นอนนะครับ ให้ทุกคนเข้าใจคำว่านะครับหนึ่ง นะครับหวยต่อไปนี้นะครับก็คือมั่นใจแล้วถึงลงนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ในโซนของถึงขนาดแบบว่า มันจะจะต้องมาใน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ เอาละทีนี้ นะครับอาจารย์แอปเปิลเนี่ยนะครับก็ต้องมีอีกหนึ่งชุดนะครับให้กับสมาชิกเพื่อที่จะ นำไปเทียบดูนะครับอันนี้คือสิบหกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อกำลังใจให้แอปเปิลด้วยนะครับการทำงานนะครับผมก็ได้มาจาก กำลังใจทั้งนั้นนะครับแล้วทีนี้กำลังใจมันเกิดขึ้นมาผมก็จะนำตรงนี้สิ่งดีๆมามอบให้กับทุกท่านนะครับกับทุกๆคนเลยฉะนั้น นะครับวันนี้ ชุดนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่า นะครับเป็นหวยสี่ชุดทำเงินนะครับเอาเป็นว่านะครับหวยสี่ชุดทำเงินคัดเน้นมาเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะลงให้ วันนี้เลยแต่ว่ามันจะช่วงติดต่อกันเนาะกันเนาะฉะนั้นกับผมก็ต้องล่ำลาไปก่อนนะครับจริงๆแล้วเวลามันก็เหลือน้อย หมดแล้วนะครับอธิบายได้แค่นี้จริงๆส่วนใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ให้ นะครับ ให้หาซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าเพราะว่าเมื่อวานน่าจะลงในส่วนของล่างล่างไปแล้วใช่ไหมครับชุดสองตัว แล้วทีนี้เนี่ยนะครับคำว่าลงล่างไปแล้วทุกครั้งที่ผมจะบอกเสมอคือหนึ่งนะครับเวลาหวยออกถ้าสมมุติว่าเลขสามตัวนี้ถ้าเกิดเขามานะเขาจะมาพร้อมกัน นะครับจะมาพร้อมกันก็นั่นก็หมายความว่าหนึ่งแหละนะครับมาเก้าบนและสองก็มาเก้าล่างฉะนั้นงวดนี้ก็เหมือนกัน นะครับงวดนี้เหมือนกันยังไงก็นั่นก็หมายความว่าศูนย์ เก้า เจ็ดเนี่ยมันจะต้องเหลือเด่นหนึ่งตัวถ้าสมมุติว่าอ่าเหลืออะไรครับเหลือเจ็ดเนาะอ่าเหลือเจ็ดก็จะมาในโครงสร้างของเจ็ดแล้วทีนี้เนี่ยเจ็ดไม่เพียงเฉพาะจะมาบนนะ มันก็ต้องมีโอกาสที่จะมาล่างด้วยฉะนั้นนะครับหลักการแนวคิดก็ต้องอยู่ในเกณฑ์นี้แน่นอนนะครับ หวยนะครับย้ำนะครับถ้าในกรณีที่ Apple คำนวณอย่างนี้ถ้าหลุดจะไม่เกินแต้มถึงสองแต้มเท่านั้นเองนะครับให้คิดง่ายๆเลยกับผมต้องล่ำลาตรงนี้ไปก่อนนะครับผมเชื่อว่านะครับอาจจะยังไม่ฟันธงเท่าไหร่แต่ถามว่าบางท่านอาจจะรักในส่วนของตัวที่ผมคำนวณเออมันก็เป็นอย่างที่ผมพูดอย่างที่ผมคิดนะเห็นไหมครับส่วนใครที่ยังไม่ชอบก็ต้องรอก่อนก็ได้ไม่เป็นไรช่วงนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสิ่งสำคัญกดไลค์กดแชร์ให้ Apple ด้วยเนาะก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วี ไอ พี ที่ได้รับเลขจาก Apple ไปแล้วนะครับอย่าแชร์ออกนะครับเพราะว่าหนึ่งแหละนะครับก็ อาจให้นำใจก่อนนะครับก่อนที่จะแชร์ออกก็คือหนึ่งมันจะอั้นนะครับเอาละสำหรับวันนี้กับผมเนี่ยต้องล่ำลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ